โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังคำพูดของอาแวกบับดาดา ซึ่งพูดโดยอาแวกบับดาดาเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนธันวาคมปี หนึ่งเก้าเก้าแปด หัวข้อของเมอรีในวันนี้ก็คือให้ละเลิกสำนึกล่าง ของฉันของฉัน แล้ววางเท้าของลูกไว้ในรอยเท้าของพ่อบรามา วันนี้บับดาดากำลังดูดวงวิญญาณบรามินของท่านในทุกๆที่ การเป็นบรามินหมายถึงการเป็นคนที่เกิดผ่านปากของบรามา บับดาดามีความสุขที่ได้เห็นโชคของลูกๆบรามินทุกๆคน ตราบเมื่อลูกบรามินถือกำเนิด ตีลักษณ์สำนึกรู้นั้นถูกแต้มบนหน้าผากของแต่ละคนผ่านพ่อบรามาด้วยตัวของท่านเอง พระเจ้าเองนั้นทำให้ลูกเป็นคนผู้ที่มีตีลักษณ์ เช่นเดียวกับสิ่งนี้แล้วท่านทำให้ดวงญาณบรามินแต่ละคนนั้นได้ถือมงกุฎของแสงผ่านมันตราของความบริสุทธิ์อันยิ่งใหญ่ พร้อมกับสิ่งนี้ท่านก็ยังทำให้ลูกดวงญาณบรามินแต่ละคนเป็นผู้ให้คุณประโยชน์โลกและทำให้ลูกสวมใส่มงกุฎของการรับผิดชอบ พระเจ้าเองนั้นได้เอาลูกนั่งอยู่บนบัลลังก์หัวใจของท่าน แล้วทำลูกนั้นให้สวมใส่มงกุฎสองชั้น ตราบเมื่อลูกถือกำเนิด ลูกนั้นมาเป็นคนผู้ที่มีตีลักษณ์มีมงกุฎและบัลลังก์ ไม่มีดวงญาณอื่นใดตลอดทั่วทั้งวงจร สามารถที่จะมีโชคที่ยิ่งใหญ่เช่นนั้น ดังนั้นลูกๆบรามินรู้สึกตัวถึงโชคอันสูงส่งของลูกไหม ลูกรู้สึกถึงสิ่งนั้นไหม ตราบเมื่อลูกนั้นถือกำเนิดบรามิน ลูกมาเป็นผู้ที่มีโชค ผู้คนในโลกนั้นมีสัญลักษณ์ของลูกบรามินอยู่ในรูปแบบของสีกฤษณะ อย่างไรก็ตามตีลักษณ์มงกุฎและบัลลังก์นั้นเป็นสัญลักษณ์ของการอยู่อย่างเป็นราชกุมารเจ้าชายของโลก แต่เขานั้นไม่ได้รับสิ่งเหล่านี้ในวัยเด็กของเขาในขณะที่ลูกๆบรามินได้รับทั้งสาม มันคือลูกบรามินเท่านั้นผู้ที่มีโชคที่จะได้รับการบรรลุผลทั้งสามนี้จากพ่อผู้สูงสุด ดังนั้นบับดาดา กำลังดูว่าดวงดาวแห่งโชคอันใหญ่ยิ่งกำลังเปล่งประกายอยู่ที่ตรงกลางหน้าผากของลูกแต่ละคนอย่างไร ลูก ลูกเช่นกันก็สามารถเห็นดวงดาวแห่งโชคของลูกเป็นประกายอยู่บนตัวลูกเองไหม ลูกลูกสามารถเห็นมันเป็นประกายไหมหรือว่านี่เป็นบางครั้งดวงดาวของลูกเป็นประกายได้ดีมากแต่ในอีกเวลาหนึ่งประกายของดวงดาวนั้นลดลง ดวงดาวแห่งโชคนี้นั้นเป็นดวงดาวเฉพาะพิเศษดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่บัพดาดาเห็นและพบปะกับลูกๆท่านได้รับความยินดีในการที่ได้เห็นดวงดาวบนหน้าผากของลูกแต่ละคนกำลังเป็นประกาย ทำไมประกายของดวงดาวเปล่งประกายนั้นลดลงเล่า ลูกๆทั้งหลายรู้จักเหตุผลของสิ่งนี้อย่างดีมากๆแล้ว พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นอยู่อย่างไม่รู้ต่อความรู้ของความอยากและก็อยู่ในความสุข ในโชคอันสูงส่งของลูก โดยการคงอยู่อย่างรู้สึกตัวในการบรรลุผลอันไม่เสื่อมสลายของลูก คิดซิว่าโชคจะเป็นอย่างไรของคนผู้ที่พ่อของเขานั้นคือผู้ประทานโชคเอง ให้มีความสุขตลอดเวลาในโชค การมีความสุขตลอดเวลาในโชคเป็นสิทธิกำเนิดของลูกว้าวโชคที่สูงส่งของฉันว้าวพ่อผู้ประทานโชคให้ร้องเพลงนี้อย่างต่อเนื่องและโบยบินไปในความสุข ลูกลูกได้รับสมบัติอันไม่เสื่อมสลายซึ่งจะอยู่กับลูกหลายๆชาติไม่มีใครสามารถฉกชิงมันไปจากลูกหรือปล้นไปจากลูกได้ มันเป็นโชคอันใหญ่ยิ่งเช่นนั้นที่ลูกนั้นจะไม่มีความอยาก ลูกพบความสุขของจิตใจเมื่อลูกนั้นได้รับการบรรลุผลทั้งหมด ไม่มีอะไรขาดและดังนั้นลูกนั้นได้มาเป็นผู้ที่ละเลยต่อความรู้ของความอยากต่างๆ คติพจน์ในวันนี้เวลาของการแสดงการกระทำที่เป็นบาปได้ผ่านไปแล้วแต่ความคิดไร้สาระและคำพูดไร้สาระยังหลอกลวงลูกอยู่อย่างมากมายอัจฉะโอมชานติ